อยู่ข้างล่างอ่ะแล้วเนี่ยกูกำลังเข้าเกมแต่มันยังเข้าเกมไม่ได้เลยไม่รู้ทำไม หาทางอยู่
เกณฑ์ทางแล้ว
มันเป็นไรวะมันทำไมกูเข้าเกมไม่ได้วะคือกูเข้ามาแล้วนะแล้วคือตัวกูเห็นหน้าแล้วแต่กูขยับไม่ได้แล้วทำไมกูถึงอยู่ในคุกล่ะ
ยังบอกยังไม่เข้ามา
อ่ะกูเข้ามาแล้วแล้วทำไมกูอยู่ในคุกวะ เอากูออกไป <laughs> นี่มึงรับน้องเหรอ แล้วทำไมมันท่วมหมดอย่างงี้วะ
เฮ้ย
เอากูออกไป
เข้านะ
มึงรอแต่กล่องหยุดร้องเนี่ยกูจะร้องแล้วเนี่ย
ไม่รู้กู รู้แค่ว่า ถ้ามันขนาดวางไว้ตรงเรือเล็กอ่ะ
เฮ้ยกูอยากเห็น
ก็ยังเข้า
ไม่ว่ากูจำได้ว่ามันไอ้นี่ได้ไงถ้าเกิดเอาไว้
ด้วยอ่ะ เดี๋ยวปล่อยกูก่อน
ตรงบันไดอะ โอเค
เอาปล่อยกูก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้เลย
นี่เวลาเราเข้ามาเราต้องมาโผล่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ โผล่ในคุกเนี่ยนะ เอาว่ะ ไหนไหนที่มันร้องไห้อะ
กูรู้แค่ว่าเรือเล็ก
ไหนอะกล่องร้องไห้อยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไหน
มันหยุดร้องแล้ว
แล้วทำไมมาถึงร้องไห้อะ
ไปยิงปืนหมามันตกใจจะยิง ปืนทำไมเนี่ย
Gate of Sorrow หมามึงตกใจทุกอย่างแหละกูวิ่งผ่านยังตกใจเลย มึงคิดดูคน
มันไม่เห็นตกใจเลย
เขายิงแบบตุมตามตุมตามไอ้เหี้ยนี่หนีหายเอาวาวตรงนี้จะร้องไห้ปะ หมาวิ่งหนีไปอยู่ใต้ดินเฉย ไม่เป็นไรนะแต่น่ารักให้อภัยได้
ถึงแล้วนี่เอาโฟร์ทันเดอร์เอาโฟร์ทัน
อันนี้ทำ quest อะไรกันอยู่อ่ะ
ใส่เงินไอ้พวก ตลกธรรมดาอะไรเงี้ย
เควส pirate เลเจนด์ด้วยคนเราคนโหดนะ
คืออะไรอ่ะ เราคนโหดเท่านั้นงั้นไม่ใช่ที่ของเราเสียอาม
เอาคนโหด ใช่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราเกาะคนโหดไปอีกทีนึง
ไปตกน้ำหมา
เอาอาร์มมึงไปทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อน
ไปตกน้ำ มัวแต่ถือหมาไอ้สัตว์ไม่มองทาง
เออ
หมาตัวใหญ่อะบัง
มาหามึงตกลงไปด้วยปะ
ตกไปด้วยก็กูถือหมาอยู่
ตอนนี้มันก็ถือหมาอยู่เหรอหมามึงไม่ขึ้นมาก่อนมึงเหรอ
ใช่ ไม่กูถือหมาไว้
เจ็ดเข้ไม่กระโหลกเยอะจังเลยอ่ะ ให้ยกไปเรือเล็กเลยไหมหรือว่ายังไง
อืม
ยกก็ได้
ยกเรือเล็กหาเลย
<coughs> ย้ายเลย เอาแต่ของธรรมดานะ แยกเป็นปะมันจะมีของอาร์เทนา
คืออันไหนของอาทิน่า
ที่ไม่ต้องย้าย
โอเคกัปตันเชสนี่เอาไปเลยนะ อันไหนของอาเทนาก็ชี้ให้เขาแล้วกันหรือแยกออกไปไว้ตรงอื่นก็ได้
อ่า
มีแค่ชิ้นเดียวไม่ใช่หรอมีแค่กล่องที่หน้าปะ
ไหนวะ
ไอ
เออน่าจะใช่
ไอ คือมีแค่กล่องอาทิน่าใช่ไหมที่เป็นของอาทิน่า
ไหนอันไหนเขียนว่ากล่องอาเทนา
เนี่ย
ฟอร์จูนอะไรสักอย่าง
มึง
นี่
อ๋อโอเคไปวางที่อื่นไปวางที่อื่น
เคิร์ดเลเคิร์ดเกตออฟเลเจนดารี่
เรามาขายให้ริปเปอร์ป่ะเนี่ย
เอ้ยช่วยกูหุบใบเรือหน่อย
ทำงานกันเป็นทีม
นกมึงร้องที่รักหนานะ
ตรงนู้นอะเอามายังอะตรงหัวเรือเอามาแล้วเหรอ
เอ้ยไม่เคยลองเล่นดนตรีใส่หมาเลย
เฮ้ยอาร์มเพชรมันติดอยู่ตรงเนี้ยเอาขึ้นได้หน่อยเอาขึ้นได้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ยหมากูเต้นได้ไอ้สัตว์
เฮ้ย ระวังบักนะไอ้สัตว์อย่าถ้ามึงยืนในเรือแล้วมึงกดมันจะบักนะ
โอเค เอาเหรอ
บักไหมล่ะ
ไม่บาร์กเขาก็ยืนในเรือแล้วกดตลอด
ไม่บักไม่บัก
เอา แล้วเกาะมันอยู่ไหนวะ อ๋อโอเค ไปเลยไหม
เอาแล้วกล่องไอ้นั่นน่ะกล่อง
ให้ไปเลยวะ
ฮอลโลกล่องร้องไห้อะไรนั่นน่ะ
เอาแล้วกูเก็บแล้วอยู่ขึ้นเรือแล้วไปเลย
เอาละเอาละ ไปเลยนะไปเลยนะ
เฝ้าเรือนะ
ไม่ใครมาด้วยเปล่าอ่ะไม่มากับกูเหรอเพื่อน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มึงจะว่ายน้ำมาเหรอเพื่อน
ไม่ขยับเรือหน่อยเหรอ
พยายามกูซื้อ skin ปืนแล้วเพื่อน
ยอด ใจด้วยเพื่อน
ยอดนะสุดยอด อุ้ยหนวดโคตรเท่เลยหนวดครับ นี่มันหนวดซันตาคลอสนี่หว่า รู้แล้วเป็นโจรสลัดมาตั้งนานรู้แล้วขาดอะไรขาดหนวดนี่เอง อ่ะไป เกลียดระบบ นับเหรียญเงินเกมนี้จังเลย อุ้ยเฮียออกมาแล้วฝนตกเลย
เหี้ยเรือมันจะเลี้ยวเนี่ยเหี้ยพายุมา
บัคเสร็จยังอายุมันมา
เรือเลี้ยวแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วขอแต่งตัวแป๊บเอาไปแต่งในเรือได้ไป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  เฮ้ย ผมเป็นโจรสลัดอะโจรสลัดแปลว่าอิสระ
เอ้า เชี่ยกูเผลอกดคลิกขวา
ดูเนื้อไหมกัน
เราจะไปไหนกันครับกัปตัน
อร่อยว่ะ ทางเฟซต่อ
เอาใบเรือลงเป้า
ดูรวมก่อน
โอเคได้ได้ได้แต่งตัวก่อนได้ปะขอแต่งตัวก่อน
จะไปทาง
ย้อมสีกางเกงด้วยเหรอย้อมสี underwear ด้วย แล้วคือเราไม่ได้ใส่ underwear ให้ใครเห็นนี่หว่าทำไมเราต้องย้อมสี underwear วะ
มันถอดได้ไง
โอ้โหแล้วคือก็ใส่แต่ underwear นะโห
ใช่ถอดได้
กัปตันโจรสลัดผู้แข็งแกร่งใส่กางเกงในสีชมพู เราจะไปไหนกันครับทุกคน
มันเนี่ยก่อนเนี่ย ไปเรือขึ้นดิ
ดีเพเว่น ไปเรือขึ้นหน่อยแล้ว
โอ้ยกูเราหลงทางโอ้ยโอ้ยนี่เหรอก่อนนี่เหรอ Deep Heaven นี่เหรอไม่มีอะไรก่อนเนี่ย เอาใบเรือขึ้นใบเรือขึ้นใบเรือ
ทำ quest
เว
ขึ้น
ว่าก็ตก
โอ้กระตุกจริงกระตุกจริง
ว่าเอาสมอลงเลยเอาสมอลงเลย
สมออยู่ไหนอะ โอ้ยมืดเว้ย
อ๋อตก ลอยกูตกเรือ
โอเคเอาลงละเอาลงละ เราทำไมเราซิ่งอย่างวะเราขับเรือโคตรซิ่งเลยอะ
ลมมันแรง
นะ
quest ไหนวะดอน
ดูดิ
อันนี้เราทำ quest อะไรอยู่เนี่ย
หาอยู่นี่เจอละอ่าน at the last kill mate at the beach survival camp to the east
เวท รวมมิตรอะ เอ้ยนั่นไงมีเรือเล็กกูเห็นอยู่ดีหา
อันนี้เป็น Tall Tale เหรอ
ไม่เป็น quest
โอ้อันไหนวะเนี่ยอันไหนอะอันไหน
มาช่วยเอานี้ขึ้นก่อน
ชิบหายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเอาให้ ให้กูยิงไม่โดนว่ะขอโทษ อ้ามกูยิงไม่โดนว่ะ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ดีนะมีดอนไม่งั้นแย่เลย
เมื่อกี้กูยิงเองไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ หรือว่าดอนเห็นดอนกระโดดน้ำมันว่าไปช่วยไม่ใช่อ่ะ อันนี้คือเราทำ quest ไหนอ่ะมันมีเยอะมากเลยจนกูไม่รู้ต้องทำ quest ไหนอ่ะ
อันเลขสามเลขสาม
นี่เหรอคำใบ้เนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อนี่คือ
หา survival camp ก่อนหาแคมป์ไฟ
อ้าว วางไว้บนเรือก็ได้วางไว้บนเรือเล็กไงเราจะได้โอ้ยเรือมีตะขอด้วยว่ะโคตรโหด
survival camp ทางทิศ east ว่ะ
ไหนเอาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
เออ นี่ไง ไปทางทิศ east แล้วก็เล่นดนตรี
จริงอ่ะเพลงอะไรเพลงอะไร
อืม
กำหนดไหม
เล่นอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้อยู่ทางทิศ east
ทิศอีนี่อยู่ไหนวะ หาก่อน
หาแคมป์ก่อนนะว่าน่าจะข้างบนแน่เลยว่ะ
อ้าวไอเทมกูหาย อ๋อนี่อ่ะ อีทเหรอไม่ใช่อยู่นี่เหรอข้างบนเหรอ
น่าจะข้างบนแน่เลยเพราะว่า
นี่เปล่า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 นี่มีไฟอยู่อ่ะเห็นไหมมองบนนี่เห็นไฟเลย
เป็นแคมป์ไฟมันต้องเป็นแคมป์ไฟแบบว่าแคมป์ไฟแบบตั้งแคมป์
เออ ได้อามได้กูเชื่อทุกอย่าง
ไอ้ดอนไปดูข้างบนใช่ไหม
Last Stand นี่คืออะไรวะ ข้างบนก็ขึ้นทางนี้ไงทาง ตอนขึ้นเนี่ย
ไม่ก็มันไอ้ดอนไปดูข้างบนไงกูดูข้างล่างให้
โอ้ได้เลยได้เลย ดึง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 เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยมันอึดวะ
ใช่ quest อาเทนามันจะ โหดกว่าปกติ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยดิเยอะมากเลย นี่ไงแคมป์ไฟอ่ะเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยแข็งแกร่งยังวะ มึงเป็นแค่โครงกระดูกแล้วเว้ย
ไม่เห็นเก่งเลย ก็ฟันฟันไป
โอ้โหมันตีกูทีกูกระเด็นอะ
มันจะโหดกว่าปกติ
โอ้ตีกระเด็นเลยเว้ยเฮ้ยเจ้าปับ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 จุกจุกจุก
ไม่เห็นโหดเลยบ้า
ก็มันแดกยาด้วยอ่ะ
มันแดกยาอยู่แล้วเออ
อยู่ที่บีดเนี่ยอยู่ที่ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ
เขาเจอแล้วไม่ไงแคมป์ไฟอ่ะเขาเห็นแล้ว
ไหนอะ
นี่ไง นี่เนี่ยนะ นี่เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาเล่นเพลงอะไร
อ๋อเออนี่แคมป์ไฟ นี่ไงแคมป์ไฟของล่าง
เล่น
ก็ไม่เห็นได้วะ
มันต้องมีเพลงเปล่า
ไม่
มันไม่ได้บอกเพลงมา
จริงเปล่า
ใช่
The last crewmate at the beach survival camp to eat นี่ไงมัน แบ่งพื้นที่กันหรือเปล่า ที่ last crewmate ที่ beach survival camp to the east secret one road sanctuary shanty it the เมื่อคอร์สไหนตรงไหนบอกให้เล่นเพลงวะ
แชนตี้ไง
มันต้องมีเพลงว่ะกูว่า
กูว่าอาจจะไม่ใช่แคมป์นี้ก็ได้นะ
เอออาจจะเป็น
ไอ้ดอนเจอมันข้างบนอ่ะ
มันเป็น beach นะเว้ย
ไม่มันอยู่มันบอกมันดีดเออ
มันเป็น beach กูว่าคิดว่าไม่น่าจะอยู่แถวนี้น่าจะอยู่ beach ตรงที่เราเดินผ่านมา beach ก็คือชายหาดแล้วเข้าไปดูข้างในก็ไม่ใช่ beach เลยเด็ เฮ้ยกูเจอ snake bucket ว่ะ เฮ้ยกูเจอกรงจับ งูด้วยว่ะ ทำยังไงอ่ะใช้งานยังไง
ไม่ต้องใช้หรอก
แล้วมึงทำไมเลยเก่งอยู่วะ
เพ ราะมึงใช้แต่ว่างูมันก็ฉกได้เหมือนเดิม
อุ้ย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  ฟ้าผ่ากู
โอเค
ฟ้า โอ้ยกูตกใจมากโอ้ยฟ้าผ่าหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะหลอดอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แป๊บนะแป๊บนะ
ต้องอย่าถืออาวุธ ถ้าถืออาวุธมันจะผ่าน
โอ้โห โอ้โหเอาซับสะดุ้งเลยเมื่อกี้ damage อะไรวะ
มีแคมป์ไฟมาข้างล่าง
แรงจังเลย
ว่ายน้ำบนไปดูข้างหลังได้ไหมเนี่ย
เนี่ยกำลังว่ายไป
กูไปดูแล้วมันไม่มี
ไม่มีเหรอ่ะ นี่ไงบีดนี่กูว่านี้แน่เลย
ใช่ไหมมันอยู่อีทพอดีใช่ไหมเออเนี่ยใช่ไหม
ว่านี้
เฮ้ยเอาว่ะได้แล้วว่ะ
นี่ไง เห็นไหมแคมป์ไฟอยู่อีท
นี่ไงได้หนังสือมานี่ไง Read a big idea นี่ไง
มีบีดอะ
เฮ้ยคำสาปแห่ง
เฮ้ยเรือใครอ่ะ
ปืนใหญ่ฮะฮะ
ข้างหลังมึงข้างหลังมึงข้างหลังมึงเรือใครไม่รู้เรือสามเรือสามเรือสาม
เรือสามเรือสามเจอเรือสาม
ขับเรือ
กลับเรือกลับเรือกลับเรืออันนี้คือ
มันมาทางนี้เหรอ
เรือสามมาเรือสามมามัน
มันไฮแล้วก็ thank you มาด้วยว่ะ
อ้อม อ้อมอ้อมอ้อมไปทางเรือเราแล้วดอนอ้อมไปทางเรือเราแล้ว
กลับมาดิ เร็ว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 
ถึงนี่อยู่ รีบอยู่รีบอยู่
กลับเรือก่อนกลับเรือก่อน
รีบอยู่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  ดึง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 โอ้โหโอ้วิ่งแบบสับตีนแตก วิ่งแบบสุดๆชีวิต เอาว่ะ มันมาถึงแล้ว
มันจะยิงปะ
มัน hello thank you มาอยู่นะ
มันยิงไหม
ยิง
ยิง
เรียบร้อย
เยสัตว์
อ๋อ
โอ้ย
ว่ายน้ำช้าจังวะ
คนไทยเหรอวะกูได้ยินเฮียมาเร็วมาเร็ว
มาเลยป่ะมาเลย กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
มึงขึ้นทันปะ ไม่กูออกเรือแล้ว
กำลังขึ้น
โอเค เจอกันเพื่อน
เราต้องอยู่เกาะนี้ต่อนะเราจะต้อง
อะไรคือมันยิงนัดหนึ่งแล้วก็ไปแล้วเห็นไหมล่ะ
เราจะเอามันไหมมันอ้อมกลับมาอยู่เปล่าไม่วะ
เอา เอาไหม
เอาวะ โอเคเราต้องอยู่เกาะนี้ต่อไม่ใช่เหรอไม่ได้ไปไหนต่อ
กูว่ามันไป
งั้นเราเอาไหมเอาไหม
ไม่แต่กูว่ามันน่าจะวนมาอยู่
เฮ้ยเอาดีกว่ากูว่า
ดูทรงอ่ะมันวน
อย่าให้มันวนเลยกูว่าเอามันเลยดีกว่า
มึง รอขึ้นนางเงือก
โอเคกำลังไปกำลังไปมาแล้วนั่งก็เกิดละ
กูจะซ่อมเรือมึงยิงโดนนั่นนะ
เห็นดิเฮียเห็นพอดีเอาละ
เราจะเอาไหมอ่ะจะเลี้ยวตามไหม
ไม่มันเลี้ยวมันเลี้ยวมันอยู่ไหนดิ
อยู่เนี่ยอยู่นั่นเลยข้างหลังเราข้างหลังเรามันวนกลับมา
เนี่ยมันวนกลับมาปะมันวนกลับมาหาเราปะ
อะไรเดี๋ยวพวกเขา
อยู่ข้างหลัง
reload กระสุนกัน
เข้าไปเรือก่อนเข้าไปเรือก่อนเก็บไปเรือก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะเอาไปเรือกลางขึ้น
ได้ อยู่ตรงนั้นนะครับกัปตัน มันอยู่ที่ SW มันหาเรื่องผิดคนแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เตรียมระเบิดไฟเลย
เอาอยู่ไหนล่ะ
ระวังนะมันกูว่ามันจะมีคนโดดขึ้นเรือเรามึงดูมันจะมีคนโดดขึ้นเรือเรา
ได้
ยิงด้านขวาดูเลี้ยวซ้ายยิงด้านขวายิงด้านขวา
เอ้า
เออวางระเบิดสวย
กินครับกินยาแป๊บกินยาแป๊บ โอ้โหไมค์มันอือรือมาก
ยิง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 ได้
เอาอะ ศึกนี้
ไปเลี้ยวเรือ
กูจะรู้ได้ไงว่ากูยิงโดนวะเนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่งไม่มีเป้าเลยสัตว์
มันจะมีเป้าขึ้นขาวๆอยู่
โทษกดผิด
โอ้ยมันจะ
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะดู
ดูอยู่ดู
ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้
มุมนี้ยิงไม่ได้มุมนี้ยิงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะ โอ้โห เขาจะปาระเบิดควันนะเอ้ยระเบิดนี้นะ
เดี๋ยวรอที่อะไร
โอ้ยกูตกเรือเฮ้ยไม่เป็นไรขึ้นเรือมาได้ขึ้นเรือมาได้ขึ้นเรือมาได้ คนไทยปะ
เฮ้ยทำไมเรือเราเกี่ยวมันอย่างนั้นนะไอ้โรนมีคนโดดลงมาไอ้โรน
โอ้ยกูตก
ดู
แล้ว
เรือ
บันไดดูบันไดมันจะมีคนโดดขึ้นมา
เฮ้ยมีคนเห็นแล้ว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 กำลังตามกำลังตามกำลังตามมีคนโดดมาอยู่ข้างหลังเรืออยู่ข้างหลังเรือ โล้นอยู่ข้างหลังเรือ
โดนยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่เดี๋ยวกูดูให้ยิงปืนใหญ่
โอเคกูจะจัดการตัวข้างหลังเองกูจะจัดการตัวข้างหลังเอง โอ้ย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 มันแม่นมากมันแม่นมาก
ไอ้ลงกูซ่อมเรือนะ
เอาดิรถเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ย โอ้ยยาก็หมดยาก็หมด
เรือไม่รั่วเรือไม่รั่วสู้ได้สู้ได้ซ่อมเรือไป
มันไกลมันไกลมันวนไกล
โอ้โหเฮียกูล้มโอ้โห กูล่วงกูล่วง
มึงไปสู้กันในน้ำเหรอ
เออมันโดดลงไปแล้วกูตกเรือพอดีไปเจอมาพอดีก็เลยได้ดวลกัน
ล้นดับไฟดิ
เอาอะเอาอะกำลังเกิดกำลังเกิด
อะไร
มันอยู่ในน้ำกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
มันอยู่ในน้ำตัวเดียวตัวเดียวข้างหลังเลย
มันโดดพลาดเว้ยกู
มัน
เห็นอยู่
มาสู้ๆอะไรวะ
มันกดไม่ทันมันกด
ต้องทำลายเรือมันอะมันมีคนตายหนึ่งเกิดไปแล้วเมื่อกี้
เรือ
ไอ้คนจีนนี่ว่ะ
เฮ้ยเรือมันจม
เรือมันจมหรือเรือเราจมเรือมันจมหรือเรือเราจม
วาย เรือมันจมเรือมันจมจบแล้วจบแล้วเราชนะ
จม โดนยิงแบบ
โอเค
เพราะว่า
โคตรเยอะอะกูบอกเลย
เพราะว่ามันอยู่บนเรือคนเดียวไง
โอเคโอเค
เรืออยู่ในน้ำหนึ่งตัวมีคนตายหนึ่งตัว
โอเคเรา
ซ่อมเรือไม่ทันดิ
อย่าให้มันได้แม้แต่คิดที่จะหนี
เดี๋ยวกูซ่อมเรือทุกชาติก่อนนะ
เออซ่อมก่อนกูดู ว่ามันต้องมีคนเหลืออยู่บนเรือมัน
ไหนอะเรือมันอยู่ไหนอะ
จมไปแล้วข้างหน้านี้
กูดูโลอ่ะ
Google อะไรวะ
อยู่ข้างหน้า
มันส่งอะไรมา Google มาเนี่ยมันคุยอะไร Google กันเนี่ยมันคุยภาษาจีนกันแต่ไม่ผิดไมค์เนี่ยนะ ไม่มีสมบัติเหรอพวกเนี้ย จนจัดไปช่วยอาร์ม
รอดู
น่ารอดูอ่ะแต่ไม่น่ามีอ่ะ
อาร์มกูไปช่วยมึงซ่อมเรือนะมีอะไรให้ช่วยปะ
น่าจะเรือเปล่า
ไม่นะ
ก็ไม่มีนี่ hello ด้วยว่ะ hello ด้วย
ๆแสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ระวังนะขึ้นมาดูข้างบนหน่อย
เฮ้ยคนนี่หว่าไม่ใช่ของคน
ข้ามเด็ก
ฝั่งด้านขวาซ้ายเรือ ด้านขวาของเรือด้านขวาของเรือคนเพียบเลย
คนกับของไหมเหรอ
เต็มไปด้วยคนว่ะเราจะลงไปบวกกันปะ
บวกแค่นั้น
มันอยู่ข้างล่างอ่ะเอาไงเรา
มีของปะมีของปะหรือ
ว่ามันไม่มีของเราก็มาเรือเปล่าเรือแม่งยังไม่มี skin เลย มันธงก็ไม่มีเรือมันอ่ะยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเอาอันนี้ผูกมันขึ้นมานี่ผูกมันขึ้นมาเออนี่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 
ต้องฆ่ามันเลย น้ำมันหนังเงือกน่ะเฮ้ยนี่จะ
เอาเหรอ
เฮ้ยมันจะขึ้นเรือมันจะขึ้นเรือละ
ถึงเรือแล้ว นี่จะถึงเรือแล้วนี่
เปลี่ยนอาวุธก่อนระยะใกล้ไม่ได้เนี่ย หมามึงจะกัดมันไหมอะ
ว่าหลังอ่ะน่ะควายตามมาไม่ทันไม่สัตว์
เอาไงเราจะปล่อยมันเหรอ
ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าวโอ้ยมีแต่เสียง
ไม่มันทำเราทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกัน
มันเจาะเรือเราไม่ได้
อ่ะ
มันโดนยิงเยอะอยู่นะ
ใช่น่าจะใกล้ตายจัดแล้วล่ะ
เยอะดิ ไหนเห็นปะ
แต่กูอะตายไปแล้วด้วยนะ
ในน้ำน่ะ
เอาธงขึ้นไหมครับกัปตัน
ขึ้นเลย
เออเนี่ยไอ้บัคมึงต้องห้ามใส่หมวกใส่แบบกู
ทำไมวะ
เอาเราเป็นลูกเรือไม่ใช่กัปตันเข้าใจไหมเราต้องใส่หมวก
ไม่กูกำลังคิดแยกตำแหน่งอยู่เดี๋ยวรอกัปตันจุ่มน้ำตายก่อน
เฮียกูก็ไม่มีหมวกครับ เฮ้ยเอาหลังขึ้นด้วยเร็ว
<laughs> กัปตันแทบไม่ใส่เสื้อแล้วตอนนี้
ดูไปเรือหลังขึ้นเร็ว
ขึ้นแล้ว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 
มันยังไม่กลับเรือไอ้ที่นั่น
โอเคบรรทัดที่3 Seek the tide mark crab on the east beach east beach ต้องกลับที่เดิมป่ะกลับไปที่เดิมแล้วก็หารอยมาร์ครูปปูเว้ย
In this hunt go light up lantern อ๋อ
เออแล้วก็เอา lantern โชว์มันน่าจะตรงเดิมน่าจะที่เดิมไหม
light up lantern โอเค เฮ้ยเจอกล่องสะพายอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นรอย ลายเพ้นโอ้
ใช่ตอนแรกนึกว่าแบบโอ้ปลด quest แล้วเจอเรือผีเปล่า
กูออกเรือทัน ถ้าเราออกเรือไม่ทันนี่คือเจ๊งเลยนะ
ใช่ดิ
โอ้นี่ไงรอยปูนี่ไง เจอละ แล้วไงต่อวะ
ชูตะเกียงขึ้นชูตะเกียงขึ้นกดชี้ขวา
อุ้ยได้แล้ววะ
At the T Colossal Stone heads up high the treasure code at ที่ หินขนาดใหญ่สามก้อนขนาดยักษ์
ที่อยู่ข้างบนเหรออ๋อ
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ แล้วก็เดิน
at hand นี่คืออะไร North by north east dig up the land โอเคอยู่ข้างบนใช่ไหม
นะ Close at hand ใกล้ใกล้เพียงเอื้อมไง
ใกล้เพียงเอื้อมเหรอ ไปอยู่ข้างบนใช่ไหม
เออใกล้ ใกล้เพียงเอื้อมแล้วก็อะไรวะมันเป็นคำมันเอาเป็นกรอ่ะไอสัตว์มึงจะให้กูแปลว่าไงอะ
อ๋อ ใกล้แค่มือเรา
ไปหาหินยักษ์ก่อน
นี่กำลังขึ้นไปข้างบนนี่ไงกำลังหา
กูหา
นี่มึงคิดว่ากู มาเล่นๆเหรอกูเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่นะกูจะต้องร่ำรวยที่สุด
กูถึงกูมาผิดทาง
ใช่คิดนั้นไว้หนาฮะมัน
กูเอาลูกซองมาวะ
มันเป็นหน้าตายังไงวะหินใหญ่สามก้อนเสียงอะไรเดี๋ยวดังแก๊กๆเนี่ยใครเกาไม้เนี่ย
ได้ยินเหรอ
เออมึงเกาไม้เหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าน่าจะไม่ช็อต ให้ช็อตยังฮัลโหล
เออไม่ได้ยินละโอเค เสียงมันคนเกาไม้อะ
ไม่มันช็อตเฉย
อุ้ยอุ้ยเฮียกระโดดลงมาเกือบตกมันเอ้ยมันเอ้ย
ๆเจออย่างหินใหญ่สามก้อน
ไม่เจอว่ะ
เดี๋ยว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  หายแล้ว
อะไรวะ เรือมาแล้วเหรอ
เอ้ยไม่เอาระเบิดกระดูกมาเลยอ่ะไอสัตว์จังโหด
ทำไมวะ
เอออาเทน่าเฮ้ยเอานะเว้ย อย่ายิงระเบิดเลยปะแพงอะ
กู มีลูกซองอะดิกูจะเอาไงกับมันนะ เอ้บาสมีปืนสไนปะ
แล้วแต่
ไม่เอาลูกซองมาเหมือนกัน คือเปลี่ยนเมื่อกี้
หายละ
งั้นก็
แล้ว
เดี๋ยว
ยิงก็ได้
สไนกูยิงเขาไม่โดน
กูจะอ้อมไปยิงหลังมัน
แล้วเรื่อง เอาได้ก็เอาได้เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอามันกูแค่บอกให้เฉยว่ามันแพง
อ่ะโอเค
เอ้ยยิงหลังมันยิงหลังมัน
ได้
เฮ้ยเกาะกะโหลกขึ้น
ยิงหลังมัน
อามไปข้างหลังมันกูล่อหน้าให้อยู่
ว่ะเพื่อน
อามไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันจุดแล้วอ่ะ ดับแล้ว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 
เออเฮีย
ดับแล้วดับแล้ว
ได้กำลังไปกำลังไป
ยิงมัน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้ยเฮียกูตก
ยิงหลังมัน
ได้เดี๋ยว
ไปอ้อมฝั่งนู้นสิกูล่อมันอยู่เนี่ย
เออกูกำลังไปไงกูกำลังไปไงมึงใจเย็นดี
เดี๋ยวมึงติดบั๊กแล้วก็ไปเกิดใหม่
หมามึงเนี่ยให้ไปกัดมันได้ไหม
หมากูก็ตายสิ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหันมาหากูเฉยอามเอาดิ
กูไม่เฝ้าเรือนะกูไปละ
ยิงมัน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  <laughs> โอ้
โอ้
อันนี้ความผิดมึงนะอันนี้ความผิดมึงอันนี้ความผิดมึงเลย
โอ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อย วิ่งมาชุบ
โอ้ยโอ้ย
ชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
สวยชุบแบบไม่โดนตีด้วย
โอ้ย
ชุบดิ
เออโอเคชุบแล้วชุบแล้วชุบเสร็จแล้วไง
ชุบเฮียอะไรไม่เสร็จไอสัตว์
เอ้า หมดเวลาก่อนมั้ง
ไม่เมื่อกี้มึงไม่ได้ชุบต่ออ่ะเมื่อกี้มึงชุบจะเสร็จแล้วมึงปล่อยอ่ะ
ไม่ ปุ่มมันหายก็มันชกกูก็เด่นไง
เฮียมึงไปหาหินสามก้อนให้เจอเลยกูไม่ไปแล้วไอ้สัตว์
มึงดูเพื่อนมึงดอน ก็บอกมันถือระเบิด <laughs> ให้ยิงมันเสือกวิ่งเข้าไปฟันมัน
อ๋อก็จะไปฟันข้างหลังมัน
โอ้ย กูละเศร้าไว้
นี่มันขึ้นตรงไหนวะ
หินใหญ่สามก้อน
โอ้ยนั่นไงเจอแล้วเออว่ะ รู้
หินใหญ่สามก้อนแล้วก็เดินทางไปจากเหนือไปทางเหนือแล้วก็ไปทางนอร์อีส งงไหม
กี่เก้า ห้า
69 นอไปทางนอร์อีสก็คือประมาณตรงกลางของนอร์อีสอะ
เฮ้ยขุดเจอปุ๊บเลยอะ โคตรแม่นอะ โคตรแม่นเหนอะพูดเลย
โอ้ย
เอากูก็ขุดผิดทางอีกแม่งเอ้ย
นี่มันขุดยากจังวะ
ไม่ขุดไม่ขึ้นวะ โอ้โห มีหนังสือด้วยบันทึกการเดินทางไม่ใช่นี่หว่าอะไรวะเนี่ย เอาหน้าตาเสือกเหมือนหนังสือเฉยเลย ไอ้เหี้ยกูเขินเลยตอนนี้ โอ้ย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  เป็นการขับเรือที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตกูละ โอ้อามกูเพิ่งสังเกตว่าเรือดอนไม่เรืองแสงว่ะ
ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรตกปลา
ใช่
ชีวิตมันก็ทำอยู่แค่นี้แหละตกปลาเอามาย่างแล้วก็ไหม้แล้วก็ความผิดกูอีก
อะไรกูไม่ได้ย่างไหมเลย
โอ้โห เออมึงไม่ย่างไหม้หรอกมึงย่างแล้วมึงไม่ได้ดูไง
เออตอนนั้นมันมีอะไรตอนนั้นมันมีสิ่งที่ต้องทำไงมันต้องทำคนเดียวหลายอย่าง
โอเคเอา ขึ้นได้เปล่า โอเค โอ้ยจับงู อันนี้ครับกัปตันเผื่อว่ากัปตันอยากเลี้ยงงูนะครับ
ไปทางไหน